เก้าเก้าเก้าหกเก้า คุณจะซื้อ
จริงครับอาจารย์จะซื้อ
ไม่ใช่มาถามบอกว่าเท่าไหร่ถามว่าจะซื้อหกสิบเก้า sixty sixty nine มันไม่แก่ขนาดนั้น
อาจารย์คะ ท่านนายกบอกว่าอยากให้มีวันหยุดต่อเนื่องเพิ่มเติมนี่ดูช่วงไหน
กำลังดูครับกำลังคุยกับกระทรวงการท่องเที่ยวและการท่องเที่ยว ยังยังยังกำหนดไม่ได้เพราะว่าเดือน มันต้องให้เวลาล่วงหน้าพอสมควรนะแล้วก็ ถ้าหากว่าไปปลายเดือนเขาก็ให้ข้อสังเกตว่าสตางค์มันก็จะหมดไปละ ถ้าเร็วไปกระชั้นไปก็จะเตรียมการไม่ทันเราอยากได้ช่วงที่ ที่ไม่มีวันหยุด ตุลาไม่มีวันหยุดเยอะพฤศจิกาไม่มีวันหยุดเลยซึ่งก็ควรจะเกิดขึ้นได้ น่าจะน่าจะดี หยุดทั้งทีมันก็ต้องหลายวันบวกเสาร์อาทิตย์ด้วยมันก็ต้องหลายวันหน่อย ก็ขอขอดูก่อน
แล้วดูคร่าวๆยังว่าจะเป็นสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองเลยไหม
ขณะขณะนี้ให้ให้การท่องเที่ยวเขาช่วยคิดหน่อยว่าอะไรที่มันจะ ทำให้เป็นมีโปรโมทการท่องเที่ยวและให้ตำรวจเขาดูด้วยเพื่อประโยชน์เรื่อง การจราจร
เป็นช่วงลอยกระทงนี่
เอ่อลอยกระทงก็นานหน่อยอีกนาน ถ้าต้นเดือนมันก็ออกพรรษาอะไรทำนองนี้นะไม่รู้ลองไปคิดดูอีกที
อาจารย์สวัสดีครับ
ที่สรุปคืออยู่ได้ไปเที่ยว อะไรนะ
เก้าอันแน่นอนอายุ
เอ่อเก้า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 หกเก้า